สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo iQOO 5 Series มือถือรองรับ 5G สเปคเรือธงมาพร้อมกับชาร์จเร็วที่สุดในโลก ส่วนจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้มือถือซีรีส์นี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับเจ้าตัว vivo iQOO 5 Series นะครับ โดยในซีรีส์นี้นะครับก็จะมีตัว iQOO 5 ธรรมดา แล้วก็เจ้าตัว iQOO 5 Pro นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว iQOO 5 กันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอแล้วก็การดีไซน์ครับ การดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ การวางตำแหน่งของกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่มุมบนซ้ายนั่นเอง ส่วนการดีไซน์ฝาหลังครับก็จะมีการไล่เฉดสีตามสไตล์เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมาเลยนะครับ แล้วก็จะวางไว้บนฐาน ซึ่งฐานของเขาเนี่ยมีรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับ ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 120 Hz นะครับ และก็รองรับ HDR10 Plus อีกด้วย ในด้านของหน้าจอครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยให้ค่า refresh rate มาสูงถึง 120 Hz น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเล่นเกม หรือว่าคนที่ชอบดูสื่อคอนเทนต์มาก ๆ เลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องฮะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 197 กรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับกำลังพอดีเลยเมื่อเทียบกับขนาดของหน้าจอนะฮะ ถาดใส่ซิมตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับ ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นะครับ ใครจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึง การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ แล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครับ ครอบทับมาด้วย iQOO UI เวอร์ชัน1.5 CPU ครับเลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon 865 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.84 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 650 แน่นอนครับว่า CPU ตัวนี้ในอดีตนะครับเคยเป็น CPU ที่แรงที่สุดในฝั่ง Android แต่ว่าตอนนี้ครับก็จะเป็นเจ้าตัว Snapdragon 865 Plus ซึ่งก็จะเป็นรุ่นพี่ของเขาอีกทีนึง แต่ถามว่าประสิทธิภาพในการใช้งานหรือว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยของเขาเนี่ยด้อยหรือเปล่า บอกได้เลยว่าไม่ได้ด้อยไปกว่ากันมากสักเท่าไหร่เลยนะครับ ดังนั้นการเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆหรือว่าการเล่นเกมยิง stream ไปด้วย หรือแม้กระทั่งการอัดหน้าจอแล้วก็เล่นไปด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายๆเลยนะครับส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ Triple Camera โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f1.9 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ Ultra Wide ครับสามารถกางสูงสุดได้ถึง 120 องศา แล้วก็เลนส์ Portrait ครับอีก 13 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดได้ที่ 8K เลยนะครับ แถมยังมีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วย ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.5 นะครับเป็นกล้องเลนส์วาย สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ถึงแม้ว่ามือถือรุ่นนี้ครับจะเป็นมือถือที่เน้นในด้านของการเล่นเกมซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในด้านของกล้องเองเขาก็ให้ความละเอียดมาเยอะพอสมควรนะครับ แถมยังให้เลนส์ต่างๆ มาให้อีกด้วย ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็พอใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับในด้านของกล้อง การรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 และรุ่นนี้ครับยังรองรับเครือข่าย 5G อีกด้วยนะฮะ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 55 วัตต์ ซึ่งจาก 0 ถึง 100%ครับ ทาง vivo เขาเคลมมาว่าใช้เวลาเพียง 50 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเลยนะ ในด้านของสีครับ รุ่นนี้จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกัน สีแรกครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนสีที่ 2 ก็จะเป็นสีเทา ซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับ มาดูในด้านของราคากันบ้างนะครับ โดยราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยที่เปิดตัวในประเทศจีนอย่างเป็นทางการนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกครับก็จะเป็นรุ่นความจุที่แรม8 GB ROM 128 ราคาครับจะอยู่ราวๆประมาณ 18,000 บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่นแรม 12 GB ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 19,300 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับ กับเจ้าตัว vivo iQOO 5 Pro 5G นั่นก็คือรุ่นพี่ใหญ่ของเขานั่นเองนะครับ รุ่นนี้ครับการดีไซน์หน้าจอเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากรุ่นน้องเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display แบบเจาะหลุมไว้บนหน้าจอ การวางตำแหน่งก็ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ มุมบนซ้าย ส่วนการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยก็จะมีความแตกต่างออกไปกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างในด้านของสีเท่านั้นเอง โดยการวางตำแหน่งของกล้องหลังเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นน้องเลยนะครับ เหมือนกันเลย ในด้านของหน้าจอครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ยังรองรับ HDR10 Plus อีกด้วย แน่นอนครับว่าสเปคของหน้าจอรุ่นนี้ไม่ต่างจากรุ่นน้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความละเอียด ขนาดหรือว่าชนิดหน้าจอแล้วก็ค่า refresh rate เท่ากันหมดเลยนะครับ ดังนั้นอะไรที่รุ่นน้องของเขาทำได้ รุ่นนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ พอร์ตการเชื่อมต่อฮะตัวนี้จะให้มาเป็น USB Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 198 กรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดของหน้าจอ ถาดใส่ซิมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับ สามารถใส่ได้ 2 Nano SIM แต่ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นะครับ ใครจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลใน Micro SD card หรือว่าอยากจะใช้ Micro SD card เนี่ยอาจจะต้องมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดหนึ่งนะครับ การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ แล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครับ ครอบทับมาด้วย iQOO UI เวอร์ชัน1.5 CPU ครับเลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon 865 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.84 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 650 แน่นอนครับว่า CPU แล้วก็ GPU เนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับรุ่นน้องของเขาเลย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วงอยู่แล้ว การเล่นเกมที่ยิง stream ไปด้วย หรือว่าการอัดหน้าจอไปด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สบายๆเลยนะครับ มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ โดยตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัว Triple Camera แต่ว่าในด้านของเลนส์ครับอาจจะมีความแตกต่างกันกับรุ่นน้องของเขาอยู่ประมาณนึง โดยตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 13 ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ ultra wide สามารถกางสูงสุดได้ที่ 120 องศา แล้วก็เลนส์สุดท้ายครับจะเป็นเลนส์ periscope หรือว่า telephoto อีก 8 ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์นี้นะครับจะเหมาะสำหรับการซูมโดยเฉพาะเลยนะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดได้ที่ 8K นะครับ ซึ่งก็จะมีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วย ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.5 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของเรื่องกล้องครับก็จะมีความแตกต่างกันในด้านของเลนส์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับก็จะให้เป็นเลนส์ periscope หรือว่าเลนส์ telephoto มานะครับเหมาะสำหรับการซูมมากๆเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามือถือซีรีส์นี้เนี่ยเป็นมือถือซีรีส์ที่เน้นในด้านของการเล่นเกมซะส่วนใหญ่ ดังนั้นในด้านของกล้องเขาอาจจะไม่ได้เน้นมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ให้ความละเอียดมาเยอะพอประมาณนึง แล้วก็ให้เลนส์ต่างๆ มาให้เราได้เลือกใช้นะครับถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยเนาะการรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 NFC แล้วก็รองรับเครือข่าย 5G ด้วยนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มันน้อยกว่ารุ่นน้องอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็คือ 4,000 มิลลิแอมป์แต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือให้ชาร์จเร็วมาอยู่ที่ 120 วัตต์เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นชาร์จเร็วที่เร็วที่สุดในโลกแล้วนะครับทาง vivo เนี่ยเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 50% ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็จาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับโอ้โหแม่เจ้าเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเราจะเห็นได้จากอีกค่ายหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Mi 10 Ultra ตัวนั้นก็จะเป็นอีกค่ายหนึ่งเนาะแต่ว่า vivo ครับคือคนที่พัฒนาเทคโนโลยีชาร์จเร็วก่อนเพื่อนนะครับดังนั้นเขาจะให้ชาร์จเร็วมาเร็วที่สุดเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะครับใครนะครับที่อยากจะได้มือถือชาร์จเร็วที่สุดในโลกเนี่ยเอาไปขิงเพื่อนก็ได้หรือว่าเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าโดนมากๆเลยนะครับส่วนในด้านของสีครับรุ่นนี้จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับก็คือสีขาวแล้วก็สีดำแต่ความพิเศษนั้นก็คือสีดำของเขาเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะครับซึ่งก็จะเป็นความสวยงามที่หลายๆคนนี่ก็อาจจะชื่นชอบอยู่ ส่วนสีขาวครับก็จะเป็นสีที่เป็น original ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าจะมีแถบสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยตัดลงไปนะครับตรงกล้องหลังของเขาเลยเดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็เปิดตัวในประเทศจีนไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 256 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 22,500 บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นรุ่นแรม 12 กิกรอม 256 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 24,700 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่เขาเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าซีรีส์ iQOO เนี่ยเข้าไทยน้อยมากๆ หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสเข้านะครับ มันมีแต่โอกาสมันน้อยเท่านั้นเอง คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่เป็นแฟนคลับ iQOO เนี่ยก็ต้องรอแล้วก็ภาวนาต่อไปนะครับให้ iQOO ตัวนี้เข้าไทยด้วยเถิด <laughs> และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo iQOO 5 Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ zixzester.com ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลย หรือว่าใครนะครับอยากจะติดตามข่าวสารว่าเฮ้ยทั้ง 2 รุ่นนี้มันเปิดตัวที่ไหนบ้าง สามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เลยนะครับ คลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลากัน